เตรียมเคลียร์สถานที่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะเอาดินถมใหม่นะคะตั้งเสา นะคะเสาก็สร้างมาแล้วเรียบร้อย เหลือแต่เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะเพราะบ้านกำลังเอาต้นตะกบออก เพราะว่าจะอาศัยผม ผมกระโดนต้นกระโดนนะคะ กระโดนนี่เวลากลางเว็นมันจะมีผมมันก็เย็นดีประมาณนี้จ้ะ มันเอาต้นตะกบบอกจ้องไว้ต้นนึง เดี๋ยวลูกๆมันก็ขึ้นอีกหรอก นะคะ เพราะว่าต้นสองต้นนี่มันเอ็นแห้งเลยต้องเอาออกเอาไว้บ่ได้เวลาฝนมามันสิ หักมาทับเถียง แล้วมันก็เกะกะมันขึ้นเถียงบ่ได้นะคะ ต้องเคลียร์พื้นที่ออกให้หมดเลย ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้เถียงหลังใหม่งามๆมาที่นี้ เถียงหน่อย ได้นั่งเล่นกลางเว้นนะคะเพื่อนๆจ้ะ พ่อบ้านกำลังเคลียร์พื้นที่จ้า ตามต้นตะคบออก อันคมกระโดนกระเสียเย็นๆจ้า ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศโดยรวมเริ่มมีแดด ต้องเอาออกสองต้นจงไว้ต้นหนึ่ง นะคะ ประสันมันเอ็นแห้งบ่ได้จ้าเพื่อนๆจ้า